สวัสดีจ้า Mem Sin จ้าทักทายเช้าตรู่ของวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณระหว่าง 1,855 ถึง 1,868 ดอลลาร์โดยปรับลงเล็กน้อยนะคะจากระดับสูงสุดในรอบ 5 เดือนเนื่องจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐชะลอการแข็งค่าลง ในขณะที่ประธานเฟดมินนิแอโพลิสได้คาดการณ์ถึงอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐจะปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องอีก 2-3 เดือนข้างหน้าและเชื่อว่าการพุ่งขึ้นของอัตราเงินเฟ้อนะคะเป็นเพียงปัจจัยชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งสะท้อนมุมมองเจ้าหน้าที่เฟดส่วนใหญ่นะคะยังคงเน้นย้ำถึงอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นของสหรัฐเป็นเพียงปัจจัยชั่วคราวและไม่เร่งรีบปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วเกินไป อย่างไรก็ตามราคาทองคำถูกกดดันจากจีนเผยผลผลิตภาคอุตสาหกรรมยอดค้าปลีกนะคะขยายตัวเกินคาดในเดือนตุลาคมซึ่งแข็งกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้แม้อุตสาหกรรมของจีนนะคะได้รับผลกระทบจากการที่รัฐบาลนะคะใช้มาตรการคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 รวมทั้งปัญหาห่วงโซ่อุปทานอีกทั้งตลาดหุ้นในฝั่งเอเชียนะคะอย่างตลาดหุ้นจีนและญี่ปุ่นต่างปรับตัวขึ้นตามทิศทางดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นสหรัฐราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบทิศทางค่อยๆปรับตัวขึ้นโดยมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,849 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,833 ดอลลาร์และ 1,823 ดอลลาร์ตามลำดับด้านแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,876 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,889 ดอลลาร์สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำอ้างอิงราคาของวันที่ 15 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียง 2 ครั้งราคาครั้งที่ 2 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2564 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,750 บาทขายออก 28,850 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 28,227 บาท 92 สตางค์ขายออก 29,350 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2564 สรุปรวมนะคะของวันที่ 15 ราคาเป็นลบไปที่ 50 บาท Mem Sin ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้าง Mem Sin ก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ Mem Sin ด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ